เจ็บนะ
พาพาไปยืนนี่ ฮะ
ดิ้งดิ้งดิ้ง
โอ้ไป
ถ้าฉันถาม
ตอนนี้ เราจะไปไหนกัน
ไปถ้ำพญานคร
ถ้ำพญานครนะครับนี่
ใช่ดูสิคะฟินิชมันสวยมาก
นั่งนั่งเรือมาแล้ว
ไป
ดู ก็เดินพอลง
พร้อมยัง
มีเรือมาส่งที่ ที่ ท่า ก็เดินไป โอเค ภู
ไม่มีใครพูดเลยพูดเลย
พร้อมยังภู พร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมยัง Are you ready?
Are you ready?
Ready go
ภู
ก็มาเก็ตปามมาเก็ตปาม
พร้อมยัง
แล้ว
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ ไอ้พาว
โอ้ แม่ชอบ
ไป Let's go. สถานีแรก บ่อพญานคร สถานีแรก ไป ดูกัน สถานีที่หนึ่งครับบ่อพญานคร ข้างล่างก็ ไม่มีอะไรเป็นบ่อน้ำ เป็นบ่อน้ำ บ่อน้ำธรรมดาแต่ว่าเป็นบ่อน้ำโบราณ พระภูดูอ่ะ มันลึกนะภู ระวังนะลูก
ไหนขอดูหน่อยดิ
มันเป็นบ่อน้ำ ไหม
อืมมีน้ำเลย
นี่ไงมันมีน้ำแต่มันไม่เยอะ
สูงอ่ะ
ป่ะ
อยากไม่มา
เป็นไง ถ้ำพระยานครสี่ร้อยสามสิบเมตร ไม่เป็นไร เอาไปพร้อมยังเด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมพาวเอาไปเออ เอาไป
ไปด้วยได้ไหม
Hä, aber er guckt dich gar nicht an, oder?
โอ้
เตรียม
อืมระวังนะ เออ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  ค่อยๆเดิน
เรียกเรียก
บ่า โอ้
เอามีเราสองคนว่าไม่ใส่รองเท้า
อ่ะ เร็ว ฮึบ
หนูขอใส่รองเท้าร้องได้ไหมอ่ะ
อุ้ย
มี
เต็มเลยอ่ะ
มีแค่เราสองคนว่างั้นที่เราไม่ใส่รองเท้ากันนะ
อืม
พอได้แล้ว
แม่ก็ติดบ้านแล้วเธอ
อาจะ
ขึ้นอึบ
หนูขึ้นเลย
ไหวหัวกระจอกแค่นี้เอง
มาพูพูระวังลิง
มันจะยุงหัวใช่ไหมเนี่ยเธอ
ระวังระวัง ไม่หรอก เอาไป
ระวังมันยุงหัวเธอนะ
ไม่บอกเลยแม่
เดี๋ยวก่อน
โอ้
ไม่เอ้ย
ดีนะพ่อไม่ขึ้นมาไม่งั้นพ่อเป็นลมแน่เลย
เด้อ
หนูอยาก
เออเธอดูลิงมันขวางทางตรงนั้นเลยอ่ะ
เอาไป เออต้องระวัง
จะหยุมหัวเราไหม
ลิงดุ
ระวังมันขโมยหมวกนะลูก
หมวกหนูเอาออกไม่ได้
เออหนูรัดคอไอ้รัดรัดคางไว้นะ
ไป
หนูเอาไว้ใส่หัว
อืม
บอกคุณครูได้ไหมอุ้ย
ฮะ ได้ได้
มันเหมือนภูเขาจัง
ใช่เหมือนภูเขาไงลูก อ่ะ
ข้างล่างมันเขียนสี่ร้อยสามสิบเมตร
อืม ดู ความทรหด
นะ
หนูไม่น่า
เท้าเปล่า
เราเราเป็นลูกศิษย์ชัชชาติ
ก็ลุย เท้าเปล่าก็ลุยได้
เราเป็นลูกศิษย์ชัชชาติ
ไป
ดูคนอื่นดิเขาใส่รองเท้ากันหมด
ดู
เออเราไม่เหมือนคนอื่นไง เพราะว่า
กูเอาแล้ว
แม่ขี้เกียจ
นะภู เอาเรื่องเอาเรื่อง
เราจะเป็นลิง
ระวังนะลูกภูหลบหลบ
อันนี้มันคือเหลืออีกสามร้อยแปดสิบเมตรหรือว่าเดินมาสามร้อยแปดสิบเมตรแล้วคะ
เหลืออีกสามร้อยแปดสิบ
โอ้โห
โห
ถึงละ
ถ้าเดินเรื่อยๆก็ไม่เท่าไหร่แต่
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
เดินเรื่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆเดินไป
เดี๋ยวก็ถึง
อ่า
หนูจะเดิน
แม่สู่แล้วพาว
ใช่
เจ๋งอ่ะ
นี่หนูมีไม้ต้องป้องกันตัวหนูไม่กลัวลิงหรอกเพราะว่าหนูเป็น มนุษย์ลิง
เหรอ
คนทั้งลิง
ไป
จ๋า หนูร้องเพลงฟ้ารักพ่อแบบนั้น
ไหน
ว้าว มาชมพูเสีย โอ
อ่า
้
ระวังพูระวัง
อาพาว
หนูได้กวาดบ้านด้วย
กวาดอ้าวอ้าว
กวาดที่นะคะไม้เนี้ยเก่งกว่า
อืม
เพราะว่ามันทำเพราะว่ามันมีตรงนี้อยู่จริงๆมันมีสามด้าน
เอาไว้ทำอะไรนะ
เอาไปล่อลิง
เหรอ ลิงมันจะกินใบไม้เหรอ
ใช่ หรือกินกล้วยก็ตาม
อ่า
คือแม่ตากับยายลงมา ไปพักหน่อย
ไปพักผ่อนเหรอ พักที่ไหน
พักได้
พักในทะเล เฮ้ยน้องภูไปถึงนู้นแล้วว่ะ
เอา
โอ้สุดยอดไปเลยอ่ะพาว
รอด้วย ก็เดี๋ยวน้องพูดดิ หนูเอาไป
ไปพาว ทางนี้ เออสุดยอดไปเลยอ่ะไปไกลมากเลย ฮะ มันรู้ว่าเราเป็นลิงเหรอ
รอด้วย
เออมันเย็นๆ เที่ยงขึ้นไป ให้แม่พัก ไปพักก่อน ฮะ แป๊บนึงโอ้ภูเอาแรงมาจากไหนวะเนี่ย สองร้อยสามสิบ อ๋อ พอไหมเด็ก อ่า ฮะ
หนูอยู่นี่มันยืนได้
เออ ระวังนะ พอไหมพาว ข้าวเช้าที่กินมาหมดหรือยัง
ฮะ
ข้าวเช้าที่กิน
ร้อยเมตรแรกแล้ว
ฮะ เอามาใกล้ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงครึ่งทางอ่ะ
ตอนไปถ้ำนาคีอ่ะ เรายังพักกันนะ นี่เธอไม่ให้ฉันพัก
ไงพาว
หนูรอแม่ด้วย
ไหวเปล่า ไหวป่ะ
ไม่ไหว
เฮ้ย
ไม่ไหวเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
ป๊าป๊าขึ้นขึ้นได้ไงอ่ะ
ก็เดินนะดิลูก
รู้ว่าเดินแต่ แล้วทำไมถึงต้อง
พี่น้องคู่นี้นะครับ ถ้ำพระยานคร รองเท้าไม่ใส่ นี่แก๊งรองเท้าไม่ใส่เนี่ยนะ โอ้โห แก๊งรองเท้าไม่ใส่เดินขึ้นเขาครับ ไปเดินมา ไปภู
ไม่ลูก เอ้ยจุดตามนี้ใช่ไหม
อาภู ใครเดินนำ
เฮ้ย
ภูจะเดินนำเหรอ
มันจะ มันจะ ดูเด็ก ดูเด็กดิ
เออ
อันนี้เด็กเลยดูภูปีนต้นไม้ได้มันเนี่ย
อืม
ภูปีนต้นไม้ให้พี่ดูหน่อยดิ เดินได้เร็วขนาดเนี้ยปีนต้นไม้ได้เลยมั้ง
สุดยอดเลย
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 นะเว้ยเด็กยังไม่เหนื่อยเลยนะเว้ยเราเหนื่อยอะไร
ป้ายอมแพ้ลูก
โอ้
ขายาวด้วยหรือยาย
แต่ไม่พอเรากลัวอะไร
หืม
กลัวนี้มันเดินมาใส่เราอะไม่
น่าไป
ไม่หรอกในของนี้
แมวก็อยู่
เรา
ไม่สามตัว
ไปเดินไป
นี่ไงภูเดินแบบนี้ไงภู
เดินตามเจ้ไป
เออไอ้ฝูง
ระวังนะ ค่อยๆเดินนะ
นี่เดิน
ใช่ ไอ้ฝูง
ทีมที่สองมาถึงเราแล้วครับเราไปแล้ว
พานำทางไปหน่อยป๊าป๊าไม่เคยมา
เนี่ยก็ได้ถึงแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเอง
เออ
หนูไม่กลัวความสูงเลย
เหรอ
ใช่
เดินระวังนะ
หนูไม่
เดินดูทางด้วยนะ ป่า
โอเค
ถึงแล้ว
ไหน
นี่ไงเขาเขียนไว้เนี่ย
โอ้ เขาบอกว่าระวังลื่น
เหรอ
ใช่
น้องภูรู้ได้ยังไงอ่านออกแล้วลูก
หนูอ่านออก
เป็นไง
ไม่เพราะว่าน้องครูดูลูก
เหรอ แล้วพาอ่านออกไหม เขาเขียนว่าอะไร
ระวังลื่น
แล้วข้างบนน่ะเขียนว่าอะไร
ไม่รู้
เอ้าสะกดเด
ถ้ำ ทอ อำทำทำไม่โทถ้ำ
ชออะไร อ่า แล้วก็อะไรต่อ
รอพอรออะละ
พระ
พอรออะพระ
อืม
ยออายา
อ่าฮะ
รอ
นคร
นคร
ถ่ายพาวยังเลย
มาถึงลงทางนู้น
ลงทางนี้แหละ โอ้ ค่อยๆลงนะลูก
ไม่เอา
อ่า
หนูนึกว่าจะพอ
ลงดิ นิดเดียวเองลูก อ่า
ลูกไปค่อยๆเดินนะ
โอ้
พอเดินไหวไหมลูก
ไม่ไหว
อืม
ค่อยๆเดินลูก ครูระวังลูก
อืม อืม ไปแพร
ไหวไหมลูกครู
อืม ไปลูก เออ ไปลองให้ตาฟัง ไปลูก อยู่ดีๆก็เย็น ยอดนะภู สุดยอดอะภู หันหน้ามาเนี่ย
เด้งเด้งเด้ง
โอ้เจ๋งอ่ะ
เด้งเด้งเด้ง เฮ้ยวิ เขาเรื่องน่ะ
พอแล้วพอแล้ว ลึกลายพาด อืมอืมอืม ดูดูดูอ๋อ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  อืม อืมดูรองเท้าก็ไม่ใส่ เออ เป็นมนุษย์ลิงใช่ เขาบอกว่าน้องพาวอ่ะสุดยอดแหละเมื่อกี้เนี้ย เขาบอกว่า สุดยอดเลยเดินเท้าเปล่าได้ด้วย
โอ้โห ป้าอุ้มตั้งแต่ ถ้ำมาถึง ทางลงอีกนิดเดียวแล้วนะเนี่ยลูก <laughs> ป้าขาสั่นระวังขาหัก